สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กับช่องชนบทสตอรี่นะครับ อืม คือ ต้องเกริ่นก่อนนิดนึง คือตอนนี้ผมเลี้ยงแพะอยู่ แล้วคราวเนี้ย เมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว เริ่มเท้าความไปเมื่อตอนห้าปีที่แล้ว ผมเลี้ยงแพะอยู่กับพ่อ จากตอนนั้นมี <coughs> มีแพะอยู่สามตัว ก็คือเป็นแพะสาวยังไม่ท้อง แล้วก็แพะเพศผู้อีกหนึ่งตัว ตอนนั้นมีแพะทั้งหมดสาม สี่ตัวทั้งตัวผู้ มีตัวเมียสามตัว คือตอนนี้ผมกับพ่อผมได้เลี้ยงแพะร่วมกันมาเป็นระยะเวลาประมาณห้าปี ร่วมกันมาประมาณห้าปี แล้วคราวนี้มันมีแพะ ตอนนี้มีแพะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยตัวละ จากสามตัวนะตอนนั้นนะครับ ก็คือไม่ได้ซื้อเพิ่มเติม ไม่ได้ซื้อแพะเพิ่มเติม ก็คือเป็นการขยายพันธุ์เอา เป็นแพะเลือดผสม แพะไม่สวย เป็นแพะเลือดผสมทั่วๆไป ทำการขยายพันธุ์มาห้าปี ห้าปีหน่อยๆ ตอนนี้มีแพะอยู่ประมาณร้อยตัว คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ก้ำกึ่งอยู่ว่า ในอนาคตอ่ะ ก็คือจะ ไอเราก็เลี้ยงมาตั้งห้าปีนะ ห้าปีกว่าๆ อนาคตมันก็คือมันจะเป็นการก้ำกึ่งที่ว่าเวลาถ้าเกิดว่าวันหนึ่งพ่อผมแม่แม่ผมเป็นอะไรขึ้นมาเงี้ย คือแพะมันก็ต้องจะเป็นแบบแบ่งแบ่งออกไปให้ลูกคนนั้นให้ลูกคนนี้ คือตอนนี้พ่อผมก็เลย ผมก็เลยคุยกับพ่อผม พ่อผมก็เลยตัดสินใจให้ โอเค ผมอยากมาสร้างสตอรี่ฟาร์มแพะของผมเอง ด้วยการมีแพะห้าตัว นี่นะครับ มีห้าตัว มีแพะห้าตัว ประมาณห้าตัว ห้าตัวครับ ไม่ใช่ประมาณ มีห้าตัว เพศเมียห้าตัวนะครับ คือผมจะมาสร้างสตอรี่ฟาร์มแพะของผมเอง อ่า แพะห้าตัวเนี้ย เพื่อนๆที่ติดตามดูสตอรี่ของผม ตั้งแต่คลิปนี้เป็นคลิปแรกในชนบทสตอรี่ ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมตั้งเป้าไว้ <coughs> ห้าตัวเนี่ย ในระยะเวลา สามปี ในแผนระยะสั้นคือ สามปี ผมจะต้องมีอย่างน้อย สี่สิบ แม่ แผนระยะยาว ห้า ปี ผมตั้งเป้าไว้จะมี หนึ่งร้อย แม่ ปีนี้ปี หกสาม วันที่อัดคลิปวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก เมษ เอ่อ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาร่วมสานฝันด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ประสบการณ์เลี้ยงแพะผมมีอยู่แล้ว เป็นกำลังใจให้ผมแค่กดติดตาม ในช่องนี้ให้ผม แค่นั้นก็เพียงพอ ผมต้องการกำลังใจแค่นั้น เพจของผมอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ เพจใน Facebook กดเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ เริ่มสร้างสตอรี่ใหม่ เริ่มสร้างสตอรี่ใหม่ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือวันนี้นะครับ แต่คลิปผมไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจว่าผมจะได้ลงวันไหน เริ่ม สร้างสตอรี่ จากวันนี้ และระยะเวลาระยะสั้น สาม ปี ระยะกลาง ห้า ปี และระยะยาวต่อไปในอนาคต ผมตั้งเป้าไว้ที่ สองร้อย แม่นะครับ ผมจะอาศัยเปลี่ยนพ่อพันธุ์เอา ผมจะไม่ใช้พ่อพันธุ์เดิม ก็คือไม่ให้ทับสายเลือดนะครับ อ่า ส่วน คือ อันนี้เป็นแพะของผมเอง เลยทั้งหมด ส่วนเรื่องอื่น อ่า อยากได้ความรู้แพะทานอาหารยังไง จะขุนยังไงให้แพะอ้วน จะให้ยังไงแพะ จะให้แพะ จะทำไงให้แพะอ้วน แพะขุนแยกลูก แยก แยกจากแม่มาแล้วจะขุนยังไงให้อ้วน ให้น้ำหนักเร็ว ให้ ให้มีน้ำหนักดี ให้โตเร็ว ให้น้ำหนักดี ทัก inbox เข้ามาสอบถามในเพจ Facebook ด้านล่างนี้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ กดเข้าไปสอบถามและฝากกด ถูกใจเพจไปด้วย ผมอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมนะ คือตอนนี้ มันเจอเรื่องร้ายๆ หลายๆอย่างที่ผ่านมาในชีวิตผม ผมจะทำให้ คนอื่นเห็นว่า ที่ผมทำไปเนี่ย ไม่เสียเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมา ห้า ปี ที่ผมทำไป ผมปั้นจากสามแม่ แพะสามตัว ผมปั้นจากแพะสามตัว ปั้นจากแพะเพศเมียแค่สามตัว ตอนนี้มีเป็นร้อยตัว เข้าไปดูเพจด้านล่างได้ ข้อที่สอง คือ เข้าใจเนาะ คนต่างจังหวัดน่าจะเข้าใจว่า จะมีคนมักจะมีคนโดนดูถูกอยู่เสมอ นี่แหละผมจะทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่ผมทำมันไม่ได้สูญเปล่า มันไม่ได้ไร้ค่า แม้ทำให้ผมมั่งมี คอยดูแล้วกันครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมตั้งแต่คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ผมบอกเลยเพื่อนๆโชคดีมากๆ เพราะผมเคยทำได้แล้ว ผมก็ต้องทำได้อีก อยากได้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะ เกี่ยวกับการ ให้อาหาร อาหารที่แนะนำ อาหารที่ อาหารอย่างไรที่ไม่แนะนำ ทัก inbox มาสอบถาม ในเพจ เฟซบุ๊ก ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย ผมยินดีทุกท่าน มือใหม่ ทุกท่าน ต้องกดติดตามไว้ และจะได้ชมสตอรี่ของผม สัปดาห์หนึ่งอาจจะลงถึง สองคลิปหรือสามคลิป หรืออาจจะลงทุกวัน เพื่อที่ให้ดูการเจริญเติบโตของแพะ การเจริญเติบโตของฟาร์ม นี่เป็นสตอรี่ของชนบทสตอรี่จริงๆ อยากให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผม ว่าผมก็มีประสบการณ์มีความรู้เกี่ยวกับแพะพอสมควร มือใหม่ท่านใดสนใจ สอบถามได้ เลี้ยงง่ายกำไรงามแน่นอนครับ และผมจะพูดณตรงนี้ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่เกินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟาร์มแพะที่เพื่อนๆดูอยู่ณตอนนี้ จะเป็นฟาร์มแพะเงินล้าน ฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ